ศรีสมานวันจันทร์ถึงวันพฤหัสเวลา
มาอยู่กันใน Roblox นะแต่นี้จะเป็นวันนี้ที่ก็มาอยู่ใน Roblox นะฮะ ไหนมี mod อะไรบ้างที่ผมเอามาใหม่นะ Rainbow Friend โคตรยาก ผมได้รู้วิธีรับมือกับทุกตัวแหละ ก็คือ Blue ซ่อนในกล่อง นะ Green ห้ามไปชนมัน ส่วน Orange น่าจะห้ามไปชนมันเหมือนกันนะไม่รู้ในใจไหมแล้วก็ซ่อนในกล่องได้นะ แล้วก็ อะไรก็ไม่รู้กับเฮอะไรก็ไม่รู้ที่ผมกดมามั่วๆ นี่ก็กดมามั่วๆกับเฮ ที่มันกดยาโอ้โห ไฟเดอะบ้า อัปเดตอีกแล้ว และเอาไฟเดอะบ้าก่อนได้ไหม ไฟเดอะบ้าก่อนเด
สมเด็จพระต่างๆในพระ
กว่า
บาทสมเด็จพระ
ไป
นางเจ้าสิริกิติ์พระราชทานพระบรมราช
อะไรนะ เกอ
เวลา 19:20
เอาไปแล้วไหมเลย
พระเจ้าอยู่หัวและ
ก็กันเลย
พระที่มังกรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท
ไปกันเลย ยังมีคลิปหนึ่งอีกที่ผมยังไม่ได้อัปโหลดเนาะ
ตามลำดับดังนี้ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพร้อมคณะ
อันนี้อัปโหลดไปก่อนเลยอันนี้ เดี๋ยวอันนี้ค่อยอัปโหลดหลัง
เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบมูลนิธิทุนการศึกษาพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชราชกุมาร
ต่อสู้จะไม่ขีด จะ ไม่ขีด จะส่งหลังฟอปป้า ไฟเดอะฟอปป้านะ
มูลนิธิทุนการศึกษาพระราชทานเป็นมูล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชปณิธานที่จะสร้างโอกาสแก่เยาวชนที่จะเติบโตเป็นกำลังสำคัญของชาติ
เหมือนร้องไห้เนี่ยเลย แต่รู้สึกว่าจะค้างนิดหน่อย 241
และทรงมีพระราชดำริพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์และเงินที่มีผู้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายโดยเสด็จพระราชกุศล
ตัว อันที่
มาใช้ให้เกิดประโยชน์ในการเสริมสร้างโอกาสแก่เยาวชนที่ยากจนให้ได้รับการศึกษาอย่างต่อเนื่อง โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดทำโครงการทุนการศึกษาสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราช
อันนี้เหรอมั้ง ไฟไม่มีอีกแล้วเหรอ มาดิ
เมื่อพุทธศักราช 2552 และต่อมาเมื่อวันที่
ลองเข้าไปในแบบนี้สิ
4 กุมภาพันธ์ 2553 ทรงมีพระราชดำริให้จัดตั้งมูลนิธิทุนการศึกษาพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร
เป็นแบบ The Back Room นะเหมือนดูในดูจากหน้าปกละ เอ้ย ตกใจ
เพื่อดำเนินการส่งเสริมเยาวชนที่เรียนดีขยันหมั่นเพียรประพฤติดีมีคุณธรรมมีฐานะยากจนสามารถศึกษาต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายถึงระดับปริญญาตรีหรือเทียบเท่าในสาขาวิชาที่ตรงตามความต้องการ
จิ๊บหาย
โดยทรงวางหลักการกระจายทุนให้ครอบคลุมทุกจังหวัดอันเป็นการพัฒนาความรู้ความสามารถและศักยภาพของเยาวชนไทย
เนี่ยก็รู้ชื่อมันหน่อย อ่ะฮะจริงด้วยเนี่ย The Back Room เนี่ย Bad Room Bad Room Map
เวลา 19:33 นาทีศาสตราจารย์คลินิกโสรณวงศ์ไวชัยพฤกษ์ประธาน
รอโหลดแล้วก็จะไปนี่ Bad Room Map
กรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และ
เนี่ยเก่งจังแมปมันไปดิ
นำคณะกรรมการผู้บริหารระดับสูงและพนักงานและคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์กิจการโทรคมนาคมแห่งชาติเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท
โอ้
ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่
กดได้รูปได้ไหม
28 กรกฎาคม 2565
ดูเหมือนจะกดไม่ได้นะ
เวลา 19:10 น.
อะไรกันวะ
นายอนุสรณ์อินทรโชติประธานบริษัท JS Auto Service จำกัดและคณะ
ปิดเสียงมั้ง
เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระเพลิงในโอกาสพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช 2562
อะไรกันดี นี่อะไรเนี่ย เป็น The Bathroom นะฮะวิ่งกัน
เวลา 19:45 น.
คลามนี้ไม่มีคลามอะไรใช่ไหม
นายภูมิพันธ์บุญญาตมัยประธานกรรมการบริษัท
มีโอ
TQI
้
Perpetual จำกัดและคณะ
ค้างเลย
เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายนาฬิกาปาเต็กฟิลิปแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
แบบนี้ใหญ่เหรออุ้ย ดูฟอป้านี่เนี่ยเก็บไม่ได้โอเคก็ไปครับ
เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ 28 กรกฎาคม 2565และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายนาฬิกาปาเต็กฟิลิปแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
มีลูกคนสองคนอยู่ในนี้กำลังวิ่งหนีใช่ไหม พวกนายกลัวอะไรแต่ฉันจะไปจัดการเอง จะจัดการเด็กมันแล้วก็กลายเป็นพวกมันซะเลยที่เหรอโอ้ยตกใจชิบหาย
วันนี้เวลา 8:55 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
นี่คืออะไร ป้าคู่แฝด
เสด็จพระราชดำเนินไปอาคารเฉลิมพระเกียรติคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลโรงพยาบาลศิริราชทรงเปิดงานประชุมวิชาการนานาชาติด้านการแพทย์และการสาธารณสุข
โอเคทางนี้ โอ้ my god
พ.
อ๋อคู่แฝดโอเคต้องใช้คนสองคนนะฮะ
ศ. 2565 รางวัลแก่ผู้มีผลงานที่เป็นประโยชน์คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลและผู้ชนะเลิศจากการแข่งขันศิริราชราชโชน
มา เพื่อนมาเร็ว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  เข้ามา ไม่ ไม่ใช่ ไอ้เหี้ย
การจัดการประชุมครั้งนี้จัดขึ้นในหัวข้อการแพทย์ข้ามศาสตร์เพื่อนวัตกรรมระบบสุขภาพ
เวรกรรม รอคนเข้ามาทางนู้น
ระหว่างวันที่ 3 ถึง 5 สิงหาคมนี้แบบ Hybrid Conference ทั้งแบบ onsite และออนไลน์
มึงไม่ต้องมาขอโทษกูนะ มึงเป็นคนทำมึงเข้ามาทำไมเวร
เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้แบบข้ามศาสตร์ของแพทย์ที่มีความรู้และทักษะในศาสตร์สองศาสตร์เป็นเชิงลึกที่จะทำให้เกิดการสร้างสรรค์นวัตกรรมจากการบูรณาการความรู้แบบ
นี่เข้ามาทางนั้น เข้า จังหวะนี้
และจากการร่วมลงทุนของบุคลากรในศาสตร์อื่นได้แก่การบริหารจัดการวิศวกรรมศาสตร์เทคโนโลยีสารสนเทศการศึกษาและเศรษฐศาสตร์การเงินและการลงทุน
กดเข้ามาเข้าไปเข้าไป เฮีย โอเคเข้ามาเข้ามาเร็วเข้า
ความรู้และนวัตกรรมด้านการแพทย์ ต่อความ ต้องการของประเทศและของโลก
โอ้นี่ต้องใช้ความแบ่งปัน
รวมถึงความก้าวหน้าทางการแพทย์
มาเร็วโอเค
เพื่อประโยชน์ในการดูแลผู้ป่วยตั้งแต่เกิดจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต
ได้มาแล้ ว เย้ยาฮูเป็นคู่แฝดเราต้องช่วยกัน ซึ่งกันและกันนะฮะ ถึงจะเข้ามาได้ถึงจะออกไปได้ต้องช่วยกันโอเคมาเพื่อนโอเคโอเคมาเพื่อน โอเคเย้ ไปหากันต่อ เดินทั่วๆอุ้ยตกใจหาย
พระราชดำเนินไปทรง จุดธูปเทียนเครื่อง
ครับเดี๋ยวนี้อีกแล้ว ตรงนั้นก็จะเป็น
สมเด็จพระเทพรัตน์พระเอกอดุลยเดชวิกรมพระบรม
จุด save ใช่ไหม เดินมั่วๆนะฟอไปละนี่ไงมันเก้าอี้เหรอ
ราชชนก แล้วทรงพระดำเนินไปศาลาศิริราชซ้อมพลีทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราช
มีเก้าอี้ตรงนี้ กลัวร้อนมาก เลี้ยวอันนี้ผมเสียวมากเจอที่กำแพง
รูปสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี
โอ้โห เสียวเยอะมากเอาลูกศรอีกแล้วอุ้ยตกใจ
และทรงวางพวงมาลัย ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะที่หน้าพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร
ตกใจเยอะมากแบบนี้ โอ้ยเนี่ย EXE ฟอปป้า .exe ไหนอะ อุ้ยมีนิดหน่อยเองมีแค่ 10 skin เองอะ
ต่อจากนั้นทรงเปิดนิทรรศการมหิดลบำเพ็ญ
น้อยเกิน
จัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาส 130 ปีวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก
โอเคไป มันเป็นเสียงมากเลยบอลเนี่ยนะ
แบ่งเป็น 4 ส่วนอาทิ
หันมาปึ๊ดอะไรกำแพง
ช่อฟ้ามหิดล
ตกใจผมตกใจง่ายเนาะ
นำเสนอพระราชประวัติ พระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกต่อโรงพยาบาลศิริราชและที่อื่นๆ
คราบอีกแหละ
เช่น พระราชทานเงินสร้างอาคารต่างๆ อาทิ ตึกมหิดลบำเพ็ญ ตึกอัสดาง ตึกตรีเพชร
ฉันเชื่อลูกป้านะ
ซึ่งได้พระราชทานเงิน
อีกเนี่ยกระโดดเก็บสักหน่อยสมมติว่าเก็บ <laughs> ทำเป็นสมมติว่าเก็บ คราบลูกศรเหรอ เอ๊ะ มันบอกให้ผมไปทางนี้โอ้ย โอ้ my god ตกไปแล้วหนึ่ง ตกไปแล้วหนึ่งชิบหาย ชิบหายเฮ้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 ยเอ้ย ฮึบ ผมได้ยินมาว่าไฟเดอะฟอป้า2มันมีอัปเดตด้วยแล้วมันจะค้างทำเพื่ออะไร มันจะค้างมาทำเพื่ออะไรเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้มัน เฮ้ยเฮ้ย ยังไงสุดท้ายผมก็ได้โหลดมันมาเอ้ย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 ฟอป้าเช็ค ยาฮู นั่นน่ะ มาริโอ ไปกันเลย คลามในอกผมเชื่อภาพฟอป้าผมเชื่อภาพฟอป้า ภาพฟอป้าผมพาผมแบบกิน เดี๋ยวค่อยไปนะ เดี๋ยวดูนี่ก่อน ดูนี้ไม่มีอะไรใช่ไหมอ่ะ ทางนี้ ทางนี้ทางนี้ทางนี้โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห ชิบหาย ให้ฟ้าป้าขอเก็บภาพหน่อย มันเก็บไม่ได้แต่ผมสมมติว่าเก็บ เดี๋ยวลงไปดูป้าฟ้าป้าอีกแล้วเฮ้ย วักสือฟ้าป้า เย้ มีฮักกี้ฟ้าป้าเลยนะ ฮักกี้สีดำฟ้าป้า มันน่าจะอยู่ในคราบสีดำสักคราบหนึ่งอ่ะนะ นี่เนี่ยไม่ได้ไม่มีเนาะอันเนี้ยฮักกี้ฟอปป้า เนาะ นี่อาจจะเป็นตัวนี้ ผู้ยิ้มฟอปป้า อันเนี้ยบ้าเอา ผู้เล่นใน ปุ่ม ผู้เล่นในปุ่ม เพื่อเปิดประตูแล้วหลบหนีความชั่วร้ายอะไรวะ มีผู้เล่นใน ปุ่ม เพื่อเปิดประตูอะไรวะ นักสืบป้าจะหาเองครับ ดึงตีดึงตีดึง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 ตีตีตีดึงดึง ดึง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  ดึงตีดึงตีดึงดึงดึงตีตีตีดึงดึง ดึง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 ไม่มีร่องรอยอะไร ดึงโอเคไม่ใช่ฟ้าป้าให้รักไหนดึงโอ้ยดึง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 ลิ้นภาพนี้จะบอกว่าไปทางนู้นใช่มันมีรอยเดียวกัน ตาย มันจะมีรอยเดียวกันนะ เหมือนจะต้องไม่ใช่ความเร็ว เหมือนที่นี่มันจะไม่ให้ใช้ความเร็ว ที่นี่มันไม่ให้ใช้ความเร็วนะครับท่านผู้ชม ไม่ให้ใช้ความเร็ว และก็ เฮ้ยจะ ใช้การปากัวแทนได้ ผู้ยิ้มฟอป้า แอะกูต่อต้าน ยังไม่ได้ใช่ไหม รวยชี้ โอเค กันเนอร์เยี่ยม มันน่าจะมีสักคราบหนึ่งนะ เอ้ยอะไรเมื่อกี้ นี่ไหน อ๋อโอเคไม่มีอะไร ไม่มีอะไรใช่ไหม ไม่มีอะไรโอเคไป กันต่อยาฮูยังสปีด เอานั่นฟ้าปะอุ้ยตกใจอีกแล้วเวรกรรม อีแบดลูมบ้า มีคนหนึ่ง อ๋อนี่ไงปมสำรวจตรงนี้เลยดีไหม ตันตันอุ้ย อะไรวะอ๋อเสียงนี้ เสียงนี้เสียงนี้ จะแล้ว แล้วเบอร์ กรอบ ตีด เหมือนแบบว่า อ๋อก็จะให้กู เพื่อนกดหน่อยกดหน่อยเดี๋ยวก็เข้าไป เพื่อนเดี๋ยวเขาเข้าไป เดี๋ยวเขาเข้าไป ไปทางนี้ทางนี้คือจะกดเอาไว้นะเพื่อน กดเอาไว้ เหมือนเขาเอา เข้าไปแล้วหลบหนีความชั่วร้าย โอ้นี่ไง ไอ้เจ้าบิงกัสผีแบ็กรูม เขาเข้ามาได้ไหมเอาได้ด้วยโอ้โห เอาเร็วเราต้องใช้ความรวดเร็ว ห้ามลงนะเฮ้ยจะเฮ้ยเฮ้ยจะอ้าวโอ้โห มันต้องใช้การหลอกล่อด้วยว่ะ ดูไหมฉันหลอนนะเจ้าบิงกัสโง่ เออไม่ฮะเอ้ยมันค้างมันค้างกันตอนนี้ เวรกรรมเออจะอึ๊บไอ้เหี้ย เฮ้ยจะฮึบฮะจ้ะโอ้โหโอ้โหชิบหายอ่ะ เออตายตายรัวรัวตายรัวรัวตายรัวรัวจังหวะนี้ เฮ้ยจะฮึบฮัดเฮ้ยจะตาย เฮ้ยจะ เออ เฮ้ยจะฮึบเฮ้ยจะฮึด ฮ่าตาย เฮ้ยจะฮึบเฮ้ยจะฮึดเฮ้ยจะฮึดเฮ้ยจะ ได้แล้วบ้าตรงไหนวะเออจริงเหรอบ้ามันยากอยู่นะ เอากลับมาที่เกินฮะ ลองดูทางนี้บ้าง ลูกศรชี้ทางนี้ ชี้ชี้ชี้ไปรัวๆเลยวะ เอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยตกใจกลัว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 เลยกลัวเลยผมกลัวแล้ว ผมกลัวแล้ว ผมกลัวแล้วฮักกี้บ้าบอกว่า กูจัดการเองโอเคไม่กลัวละอุ้ยน่าขนลุกมากตรงนี้ไม่อยากเห็น ขนลุกเกิน เหมือนลูกศรจะช่วยเรานะ ว่าอยู่ตรงไหนช่วยมันจะช่วยเราเนาะ ไปไปไปโอ้โอ้ อ๋อที่เดิม <laughs> ไปไปไป ไปรัวๆฮะ หาทางรัวๆอุ้ยตกใจกูขนลุกอ่ะ ตรงนั้นขนลุกมากอ่ะ โคตรขนลุก ไปมั่วๆครับไปมั่วๆ เอ้ย อะไร อ๋ออ๋อตัวนี้โอเคเข้าใจเข้าใจเข้าใจครับ เข้าใจ โอเค เดี๋ยวที่อันนี้มันสามารถทำอะไรเราได้มั่งไม่มี7ตัว อ๋อ1 2 3 4 5 5 6 7 8 9แล้วก็10อะฮะ ฟอปป้าแฮสมัท หนูฟอปป้า ห้องข้างหลังฟอปป้า นั่นคืออีหยัง เหรอ เมื่อกี้เสียงอะไร เสียงกรีดร้อง มันชั่วร้าย นำพาให้ ผมคือผู้เปิดประตู ตึงตึง เคยเดินผ่านมาทางนี้จะรู้ว่าสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไปดูสิ่งความชั่วร้าย สิ่งชั่วร้ายในนี้ ช่างน่าเศร้าจริง จะกดให้เขาออกมานะ อยากออกมาไหม ไม่ครับเมื่อกี้ไม่ออกมาไม่ออกมาก็ไม่ต้องเอา เฮ้ยใครอยากมาดูมันใครอยากมาดูบ้าง ใครอยากมาบ้าง ผมคือ ตามผมมาตามผมมา ตามผมมา นี่ผมกดตรงนี้ จึง โดนไปหนึ่งปาดเป็นไงคนทรยศไม่ใช่กูเป็นคนทรยศนี่หว่า มันไม่ใช่คนทรยศ มันน่าจะเพศยิ่งกว่า ที่จะปล่อยเขาออกมา แต่ไม่ควรปล่อยเขาออกมาเพราะฉันคือคนทรยศฮ่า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 ไปเลยบายฮ่าฮ่าฮ่า ฉันคือคนทรยศ อุ้ยตกใจเสียง ผีก็ตกใจผีเหมือนกันได้นะ เหมือนกับคนตกใจคนโอ้โห ตรงนี้ มันเราเวียนมาที่เดิมอ่ะนี่ไปเลี้ยว นี่จะไปแล้วนี่ก็จะไปแล้วอันนี้ นี่น่าจะไม่เคยได้ไปนะครับ นะครับ นะครับนะครับนะครับลงไปทางนี้ดู ลองไม่ตามลูกศรดูนะโอ้ฟอป้า จะดีนี่เก็บหน่อย โอ้ไม่คิดว่าอะไรมีอะไรตามมา มันโอ้ที่เดิมเจ็บหาย อุ้ยตกใจ นี่ตกใจจริง บางอันผมก็ตกใจปลอมนะอันนี้ตกใจจริงแต่ว่า ผมไม่เชื่อใจที่นี่นะมันต้องมี skin สัก skin หนึ่งในนี้นะ ผมไม่เชื่อใจมันต้องมีอะไรที่ทำให้ผมตกใจนี่เลย เจอสิ่งที่ไม่ควรเห็น ฉันเจอผี ผีเจอผีฉันกลัวผี ฉันคือผีที่กลัวผีรู้สึกว่าฉันต้องหาผู้ที่สามารถจัดการเรื่องนี้ได้นั่นก็คือ ปิกาจูไม่ใช่อะ มันคือนักสืบ ใช่ฉันต้องหานักสืบได้หานักสืบมาแล้ว แค่หานักสืบก็มาแล้วเหรอ ฉันไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรแต่ฉันรู้ฉันนึกอ่านความคิดของเขาได้ระหว่างถูก นี่ เหมือนเขาจะบอกว่าให้ไปทางนี้นะ แล้วบอกให้ผมไปทางนี้นะ และทางนี้ แล้วก็ทางนี้ ว้าวคนนี้ดูร่อนจ้นมากเลยผิดทางแล้วเพื่อน โอเค ทางนี้เหมือนจะมีอมองกุสอยู่ในนี้ซะด้วย ผมร้อนกับอมองอัสอีกแล้วเนี่ยเอ้ยกูร้อน อมองอัสแหละโอ้โหถังแก๊ส เหมือนเรือนะเลยนะเนี่ยแต่ก็ยังไงก็เหมือนทำอมองกุส เพราะว่านะ ใช่ลูกศรชี้นะนี่ ลูกก็ โอเค โอเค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 กูไม่ตามลูกศรไม่ตามลูกศรตกใจไปทีหนึ่งกูเก็บสกินก็ได้กูไม่ทำเล่นแม่งแล้วนี่เนี่ยเก็บ นี่มันหลังห้องตรงไหนวะ นี่ที่คือที่หลังห้องเหรอเนี่ยเก็บ อุ้ยโซป้าเหงา โซป้าเหงา